สร้างโมเดล 3D ง่ายๆ ด้วย Sketch up สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างชุดโต๊ะเก้าอี้แบบง่ายๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยกันก่อน โดยเข้าไปที่ Windows Model Info เลือก Decimal เปลี่ยนหน่วยทศนิยมเป็น 0.0 และอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตรด้วยนะคะ เราจะเริ่มทำจากเก้าอี้กันก่อนนะคะ โดยเลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยมขึ้นมา สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งที่มีขนาด 25 คูณ 40 เซนติเมตร ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดขนาดได้โดยการพิมพ์ตัวเลขนะคะ เช่นเราสร้าง 25 คูณ 40 แล้วก็พิมพ์ 25 40 แล้ว Enter เราก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาด 25 คูณ 40 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเลือกเครื่องมือครึ่งวงกลมมา mark ตำแหน่ง 2 จุด แล้วเราจะได้ส่วนที่โค้งแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ให้เราใช้ยางลบลบเส้นทางขวาและข้างล่างออก ก็จะได้เส้นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำเครื่องมือวงกลมมาสร้างเส้นวงกลมข้างล่างค่ะ โดยใช้รัศมี 1 เซนติเมตร ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ขนาดรัศมีได้เลยนะคะ เมื่อเราได้รูปวงกลมมาแล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเส้นรอบวงของวงกลมไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เลย เราจะไปปรับส่วนตรงนี้ให้มันโค้งกันค่ะ โดยการที่ใช้ลูกศรกดเลือกเส้นรอบวงของวงกลม ปรับค่า segment ให้มากขึ้น แล้วกด Enter วงกลมของเราก็จะโค้งมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ให้เรา Triple Click ที่เส้นข้างบนวงกลม แล้วให้เลือกเครื่องมือ Follow Me มา Double Click ที่ฐานวงกลมข้างล่างค่ะ เมื่อเราได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ให้เราทำการ Triple Click อีกครั้งแล้วกด Make Group เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ให้เราเลือกเครื่องมือ Rotate มาวางบนพื้นราบ คลิกเมาส์1ครั้ง กด Ctrl แล้วพิมพ์ 90 กด Enter เราก็จะได้ขาเก้าอี้ 2 ขาที่มีระยะห่างกัน 90 องศาค่ะ เราจะสร้างอีก 2 ขาโดยการพิมพ์ดอกจันตามด้วยเลข 3 แล้วกด Enter เราก็จะได้ขาเก้าอี้ 4 ขาออกมาค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลุมทั้งหมด คลิกขวา เลือก Intersect Face เลือก With Model เพื่อทำการเชื่อมชิ้นส่วนเข้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ใช้เครื่องมือวงกลม สร้างรูปวงกลมที่มีรัศมี 20 เซนติเมตร หลังจากนั้นใช้เมาส์คลิกที่เส้นรอบวง เพิ่มค่า Segment แล้วใช้ Push Pull ดึงขึ้นมา 4 เซนติเมตร Triple Click 3 ครั้ง คลิกขวา กด Make Group แล้วนำวงกลมนี้ไปวางบนขาเก้าอี้ของเราค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำเก้าอี้กันแล้วนะคะ ให้เราคลุมทั้งหมดของเก้าอี้เลยค่ะ คลิกขวาแล้ว Make Group เท่านี้เก้าอี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำตัวโต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา โดยใช้ขนาด 30 คูณ 60 เซนติเมตร ขั้นตอนต่อมาให้เราเลือกครึ่งวงกลมเหมือนเดิมค่ะ มา mark ตำแหน่ง 2 จุดบนสี่เหลี่ยมของเรา กะตำแหน่งตามที่ชอบเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้ลากเมาส์เข้ามา ตรงนี้เนี่ยต้องระวังอย่าให้ออกนอกสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเอายางลบลบเส้นข้างบนและทางซ้ายออกนะคะ แล้วทำให้ตรงนี้โค้งโดยการ triple click ที่เส้น แล้วไปเพิ่มค่า segment ตรงนี้ก็จะโค้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ให้เราใช้เครื่องมือ push pull ดึงรูปทรงของเราออกมา 3 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นหมุนมาทางซ้าย เพิ่มความยาวของขาโต๊ะ 10 เซนติเมตร และหมุนมาทางขวา เพิ่มความยาวของขาโต๊ะเหมือนเดิมอีก 10 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ให้เราคลุมทั้งหมด คลิกขวาแล้วกด Make Group ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนกับตอนที่ทำขาเก้าอี้เลยค่ะ โดยใช้เครื่องมือ Rotate คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง กด Ctrl พิมพ์ 90 กด Enter ตามด้วยดอกจัน 3 แล้ว Enter เราก็จะได้ขาโต๊ะ 4 ขาค่ะ ต่อไปเราจะสร้างตัวโต๊ะข้างบนกันนะคะ เลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยม กด Ctrl แล้วกดตรงกลางของตัวโต๊ะ หลังจากนั้นลากออกไป โดยใช้ขนาด 100 คูณ 100 เซนติเมตร แล้วใช้เครื่องมือ Push Pull ดึงขึ้นมา 5 เซนติเมตร คลุมทั้งหมด คลิกขวา กด Make Group หลังจากนั้นคลุมทั้งหมดของตัวโต๊ะ คลิกขวาแล้ว Make Group อีกครั้งค่ะ ทีนี้โต๊ะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาทำการลงสีกันค่ะ เพื่อนๆก็สามารถลงสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เราสามารถใส่ texture ได้ด้วยนะคะ โดยการเลือกสีที่เราจะลง ในคลิปเนี่ยเราจะลงสีของไม้ไปนะคะ แล้วกด Edit กดเลือกไฟล์ตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ texture มาแล้วค่ะ ถ้ายังไม่พอใจเราก็สามารถปรับสีได้อีกด้วยค่ะ เมื่อเราลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ Copy เก้าอี้กันค่ะ ให้มันเพิ่มเป็น 4 ตัวนะคะ โดยการเลือกเครื่องมือ Move กด Ctrl กดเลือกเก้าอี้ แล้วก็ลากไปที่ที่เราต้องการเลยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้งหมด 4 ตัวเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับชุดโต๊ะเก้าอี้ของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้หรือเปล่า เห็นไหมคะว่าชุดโต๊ะเก้าอี้นี้ทำไม่ยากเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ